สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับครูนกในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มาตรฐานตัวชี้วัดท 1.1 ป 1/1 อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆท 1.1 ป 1/2 บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่านท 2.1 ป 1/1 คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อ่านสะกดคำและอ่านเป็นคำที่ประสมสระอึได้ถูกต้อง 2. เขียนสะกดคำที่ประสมสระอึได้ถูกต้อง สระอึเป็นสระเสียงสั้นเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น กิจกรรมพัฒนาความรู้ อ่านคำสระอึมีตัวสะกด กึง อ่านว่ากออึงอกึง กึม อ่านว่ากออึมอกึม กึน อ่านว่ากออึนอกึน จึง อ่านว่าจออึงอจึง ดึง อ่านว่าดออึงอดึง ดึก อ่านว่าดออึกอดึก ตึง อ่านว่าตออึงอตึง ตึม อ่านว่าตออึมอตึม ตึก อ่านว่าตออึกอตึก บึง อ่านว่าบออึงอบึง บึม อ่านว่าบออึมอบึม บึก อ่านว่าบออึกอบึก บึน อ่านว่า บอ อึ นอ บึน ปึง อ่านว่า ปอ อึ งอ ปึง ปึก อ่านว่า ปอ อึ กอ ปึก ปืน อ่านว่า ปอ อึ นอ ปืน อึง อ่านว่า อ อึ งอ อึง อึม อ่านว่า อ อึ มอ อึม อึก อ่านว่า อ อึ กอ อึก อึน อ่านว่า อ อึ นอ อึน ขึง อ่านว่า ขอ อึ งอ ขึง ขึม อ่านว่า ขอ อึ มอ ขึม ขืน อ่านว่า ขอ อึ นอ ขืน ฉึก อ่านว่า ฉอ อึ กอ ฉึก ถึง อ่านว่า ถอ อึ งอ ถึง ผึง อ่านว่า ผอ อึ งอ ผึง ฝึก อ่านว่า ฝอ อึ กอ ฝึก ศึก อ่านว่า สอ อึ กอ ศึก หึง อ่านว่า หอ อึ งอ หึง หึม อ่านว่า หอ อึ มอ หึม งึม อ่านว่า งอ อึ มอ งึม งึก อ่านว่า งอ อึ กอ งึก งึด อ่านว่า งอ อึ ดอ งึด นึง อ่านว่า นอ อึ งอ นึง นึม อ่านว่า นอ อึ มอ นึม นึก อ่านว่า นอ อึ กอ นึก ยึก อ่านว่า ยอ อึ กอ ยึก ยึด อ่านว่า ยอ อึ ดอ ยึด รึง อ่านว่า รอ อึ งอ รึง รึก อ่านว่า รอ อึ กอ รึก วึง อ่านว่า วอ อึ งอ วึง มึง อ่านว่า มอ อึ งอ มึง มึน อ่านว่า มอ อึ นอ มึน ลึง อ่านว่า ลอ อึ งอ ลึง ลึก อ่านว่า ลอ อึ กอ ลึก พึง อ่านว่า พอ อึ งอ พึง พึม อ่านว่า พอ อึ มอ พึม พึก อ่านว่า พอ อึ กอ พึก คึง อ่านว่า คอ อึ งอ คึง คึก อ่านว่า คอ อึ กอ คึก ทึง อ่านว่า ทอ อึ งอ ทึง ทึม อ่านว่า ทอ อึ มอ ทึม ทึก อ่านว่า ทอ อึ กอ ทึก ซึง อ่านว่า ซอ อึ งอ ซึง ฮึก อ่านว่า ฮอ อึ กอ ฮึก กิจกรรมพัฒนาความรู้ รู้จักความหมายของคำสระอึ ดึก หมายถึงเวลาค่ำมากแล้ว ตึก อาคารที่ก่อสร้างด้วยอิฐปูนและคอนกรีตเป็นหลัก นึก คิดทำให้เกิดรูปหรือเรื่องขึ้นในใจ บึก ชื่อปลาน้ำจืด เป็นปลาน้ำจืดไม่มีเกล็ดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตัวยาว ลำตัวแบน ข้างท้องกลม หัวโต ตาอยู่ต่ำจากมุมปาก มีหนวดขนาดสั้นที่มุมปากข้างละหนึ่งเส้น ไม่มีฟัน ปึก สิ่งที่เกาะรวมกันแน่น เช่น กระดาษเป็นปึก ปึกน้ำตาล ฝึก หัด ทำเป็นประจำ หรือทำบ่อยๆ จนเป็น และมีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ ลึก ต่ำลงไปจากขอบมากกว่าปกติ ดึง เหนี่ยวมา ฉุดมา รั้งมา ทึ้งมา ตึง ไม่หย่อน เช่น เชือกตึง ด้ายตึง บึง แหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่มีน้ำขังตลอดปี นึ่ง ทำให้สุกหรือร้อนด้วยไอน้ำร้อนในหวดหรือลังถึงเป็นต้น เช่น นึ่งปลา นึ่งข้าวเหนียว ผึ้ง ชื่อแมลงมีปีกบางใสสองคู่ คู่แรกใหญ่กว่าคู่หลังเล็กน้อย ปากแบบกัดดูด ด้านหลังเป็นฟันกัด ตรงกลางเป็นวงดูดน้ำหวาน ตามองเห็นสิ่งต่างๆได้เกือบเหมือนคน ลำตัวปกคลุมด้วยขนละเอียด กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจ ฉันมีชื่อว่าอะไร ข้อ 1 กอไก่ดึก ขอไข่ตึก คอควายนึก ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ ตึก ข้อ 2 กอไก่บึ้ง ขอไข่ผึ้ง คอควายนึ่ง ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ ผึ้ง ข้อ 3 กอไก่บึก ขอไข่ปึก คอควายฝึก ข้อนี้ตอบข้อคอควาย ฝึก ข้อ 4 กอไก่ดึก ขอไข่ตึก คอควายนึก ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ ดึก ข้อ 5 กอไก่ บึก ขอไข่ปึก คอควายฝึก ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ ปึก ข้อ 6 กอไก่ดึก ขอไข่ตึก คอควายนึก ข้อนี้ตอบข้อคอควาย นึก ข้อ 7 กอไก่บึก ขอไข่ปึก คอควายฝึก ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ บึก ข้อ 8 กอไก่บึก ขอไข่ปึก คอควายลึก ข้อนี้ตอบข้อคอควาย ลึก ข้อ 9 กอไก่ดึง ขอไข่ตึง คอควายบึง ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ ดึง ข้อ 10 กอไก่ดึง ขอไข่ตึง คอควายบึง ข้อนี้ตอบข้อคอควาย บึง ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนสำหรับการอ่านคำสระอึมีตัวสะกด คุณครูก็ต้องขอชมเชยนะคะสำหรับนักเรียนที่อ่านถูกต้องทุกคำแล้วก็ขอปรบมือให้กับคนเก่งนะคะ ที่นักเรียนสามารถตอบคำถามได้อย่างถูกต้องครบถ้วนทุกข้อ คุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนนะคะหมั่นฝึกฝนในการอ่านบ่อยๆ เพื่อที่นักเรียนจะได้อ่านคล่องและอ่านเก่งนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ คุณนกก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ